สวัสดีจ้า มาสวัสดีกันรอบดึกเนาะจ้ะเนาะมีผู้ใดยังบ่นอนแน่ ผู้ใดยังบ่ทันนอนก็มาคุยกันเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง เมื่อกี้แพทลองไล่เบิ่งแล้วมันเป็นหยังบุนี่ มันออกไปซื่อๆแหมพี่น้อง มาเด้อผู้ใดยังบ่ทันได้นอนมาคุยกัน คือสินอนกันเบิดแล้วเนาะทั้งเมืองไทย ยังไม่มีคนเข้ามาชม มีสองคนสวัสดีจ้า <laughs> สามคนนอน เมืองไทยตอนนี้มันก็เดิกเติบแล้วเนาะจ้ะเนาะ แพทก็ฮักก็แล้วเวียกแล้วงานมื้อนี้ก็เลย มาทักทายพี่น้องตอนดึกๆเนาะจ้ะเนาะ เมื่อกี้ปัญหาขัดข้อง แพทลองอันกดเบิ่งแล้วมันออกไปซื่อๆแหมจ้ะมันไลฟ์บ่ได้ ตอนนี้ไลฟ์ได้แล้ว เป็นไดจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนสำบายดีบ่ทางเมืองไทยเนาะพี่น้อง ทางประเทศไทยของเฮา ขอบคุณทั้งทุกหาคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามา เบิ่งแพทที่เข้ามาคุยกันกับแพท สวัสดีจ้าแต่โดนแล้วให้จ้าโอ้ยขอบคุณหลายๆจ้า <laughs> ช่วงนี้แพทสิบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปปานใดเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> หนาวคัก อันว่าสิออกไปอันถ่ายไฟให้เบิ่งกับบ่ทันได้พร้อมเพราะว่ามันยังหนาวอยู่ ปรับสภาพร่างกายก่อนพี่น้องเพราะว่ามันหนาวแรงมื้อนี้หิมะก็ตกปรอยๆแต่ว่าก็ บ่ทันถึงขั้นว่าลงหนาเนาะ แบบเป็นปรอยๆซื่อๆแหมจ้ะ ถ้าหิมะลงหลายๆเดี๋ยวแพทสิถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้รู้สึกว่าหนาวหนาวแรง มาเด้อจ้ะมาคุยกัน ผู้ใดยังบ่นอน คุยเป็นหมู่แพทแหน่ อันแพทมาไลฟ์มาคุยกับพี่น้องก่อนเพราะว่ามื้ออื่นก็สิมาถือโอกาสบอกพี่น้องนำเนาะจ้ะเนาะมื้ออื่นวันเกิดแพทจ้ะ <laughs> ครบ38ปีมื้ออื่นเด้อจ้ะเด้อเลยเที่ยงคืนไปนี่ล่ะครบ38ปีบริบูรณ์ ก็เลยมาไลฟ์ทักทายกับพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะมาคุยกัน คนนอนเด็กมาคุยกันเด้อจ้ะเด้อ เอาดอกไม้มาทักทายนำเด้อนี่พี่น้อง เบิ่งจ้ะ <laughs> ดอกไม้งามงามดอกไม้เขาเจ้าอยู่นี่ กระถางน้อยๆนี่ก็เป็นตาฮักมึงพี่น้องงามบ่ จ้าขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรเด้อจ้าเด้อ อันบ่น่าเชื่อว่าเจ้าของสิอายุ 38 ปีแล้ว เผลอแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย แต่ว่าลูกก็ใหญ่ <laughs> ใหญ่เป็นบ่าวเป็นสาวเบิดแล้วล่ะ ลูกชายแพทก็ 16 แล้วเนาะจ้ะเนาะ ลูกสาวแพทก็สิครบ 15 เดือนหน้าเนาะจ้ะเนาะ สามคนแม่ลูกนี่เกิดไล่ๆ กัน ลูกชายแพทเกิดวันที่ 5 ธันวา แพทเกิดวันที่ 17 ธันวา ลูกสาวแพทเกิดวันที่ 26 มกราจ้ะ เกิดไล่ๆ กันเลยเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาคุยกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์เด้อค่ะเด้อ จ้า ฝากกดไลค์แพทนำเด้อจ้าเด้อ เด้อจ้าเด้อ 38 แต่ยัง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ คนชมคือกันเลยค่ะ สุขสันต์วันเกิด ขอให้คุณมีความสุขมากๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ หนาว เลยเที่ยงคืนไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง 38 ปีเต็มบริบูรณ์ <laughs> แก่ไปอีกปี <laughs> เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับไลค์ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอไลค์เป็นกำลังใจค่ะ <laughs> ทางบ้านเฮาเป็นจั่งใดแน่น้อ หนาวบ่ทางบ้านเฮา ได้ยินข่าวบ่หนาวหรอกเนาะจ้ะเนาะ อ๋อ ตอนนี้บ่จ้า ตอนนี้สิทุ่มหนึ่งแล้วจ้า อยู่นี่ บ้านเฮาบ่แม่นสิเที่ยงคืนแล้วบ่จ้า มันแม่นบ่ ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน แม่นจ้ะ บ้านเฮาก็สิเที่ยงคืนแล้วเนาะ อยู่นี่ก็สิกำลังสิทุ่มหนึ่งจ้ะ ข้อยเพิ่งตื่น เอ้า <laughs> นอนแลงบ่จ้ะ คือเพิ่งตื่น <laughs> ดีแล้วจ้ะ ตื่นมาคุยกันกับแพทนะ มาคุยเป็นหมู่แพทนะ อีก 5 เดือนก็ 50 แล้วจ้ะ โอ้ อีก 5 เดือนก็ 50 จ้า อายุก็เพิ่มขึ้นไปทุกปีทุกปีเนาะจ้ะเนาะ <laughs> แต่ว่าอันลางเทื่อมันเบิ่งอันหน้าตาบ่ได้เด้อพี่น้อง มันต้องเบิ่งร่างกายเฮา ร่างกายเฮานี่แบบว่าเฮาเฮ็ดงานหนักสะสมเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันก็เลยแบบ ร่างกายเฮามันบ่ค่อยแข็งแรงแหม แพทนี่เป็น แพทเป็นโรคประจำตัวนี่ แพทต้องไปนวดตลอด นวดแบบนวดจับเส้นน่ะแหมพี่น้อง บ่แม่นนวดแบบนวดผ่อนคลายหยังบ่แม่นซั้นเด้ แพทต้องไปนวดกับหมอที่เขาเจ้าฮู้เกี่ยวกับเรื่องเส้นน่ะแหมจ้ะ ขอบคุณค่ะ นิดหน่อย อ๋อ ตอนนี้ตี 1 แสดงว่าห่างกัน 6 ชั่วโมงเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็ที่นี่จะทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ <laughs> ป้าด เจ้านับเดือน <laughs> แสดงว่าตอนนี้ห่างกัน6 ชั่วโมงจ้ะ1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืนตี 1จ้ะแม่น6 ชั่วโมงจ้ะ ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาขออัน มาไล่ คุยกันกับพี่น้องมาขอคำอวยพรค่ะก่อนวันเกิดเนาะจ้ะเนาะเพราะมื้ออื่นนี่แพทไปเฮ็ดงานจ้ะวันเกิดแต่ของแพทก็สิได้ไปเฮ็ดงานแต่เช้าเนาะ จ้ามื้ออื่นจ้ามื้ออื่นวันที่17เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าอยู่เมืองไทยตอนนี้มันก็เป็นมื้อใหม่แล้วเนาะจ้ะเนาะแม่นจ้ะ อยู่เมืองไทยก็อันเป็นมื้อใหม่พอดีเป็นวันที่17แพทเกิดวันที่17จ้ะ17ธันวาคม ครบ38ปีบริบูรณ์38กับ39 40 4โอ้เนาะพี่น้องเนาะเริ่มอันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆทุกปีทุกปี เพิ่มแป๊บเดียวเอ้าแต่ของ38แล้วแพทว่า ข้าวเดียว แก่ไปอีกปีหนึ่ง มื้อนี้มาก็ดอกไม้เด้อพี่น้องเด้อมากับความสวยของดอกไม้แพทเป็นคนมักดอกไม้ แพทสิอยู่ในบ้านแพทสิซื้อดอกไม้มาไว้ตลอดแพทสิเอามาตั้งไว้อันนี้ถ้าสมมุติว่าต้นนี้เหี่ยวแพทก็สิซื้อต้นใหม่มาใส่ไว้จังซี่แหมจ้ะแต่ว่าดอกกล้วยไม้แพทน่ะแพทมีไว้ตลอดดอกกล้วยไม้แพทอยู่มุมพุ่น แต่ว่าตอนนี้มันบ่ค่อยออกดอกเนาะจ้ะเนาะช่วงมันออกดอกหลายๆช่วงหน้าร้อนพี่น้องงามๆแล้วดอกกล้วยไม้นี่มันก็สิออกมาตลอดเนาะจ้ะเนาะมันสิออกปีละ2เทื่อมั้งแพทว่า น้องแพทเจ้ากินหยังเนาะอู้ <laughs> กินข้าวกับอันนั้นกับกินข้าวกับอัน กับหน่อไม้กับอันปลาแดกเฮานี่ล่ะจ้ะหน่อไม้เป็นอาหารโปรดเนาะ มากินอาหารอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> บ้านเฮาก็สินอนกันเบิดเนาะจ้ะเนาะแพทก็มาไล่อันตอนดึกแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอาสบู่มาใส่ให้แม่จ๋าเนี่ย อีหยังเฮ็ดหยังพลอย <laughs> จ้าไปกินเด้ออายุอยู่เป็นหมู่แพทจ้า <laughs> กินผักหลายๆจ้าบ่ดอกมันก็แล้วแต่คนเฮาเนาะจ้ะเนาะแล้วแต่ความมักของคนเฮา เห็นแพทจังซี่โตจริงแพทน่ะแพทเป็นคนผิวแห้งเด้อพี่น้อง เป็นคนผิวแห้ง เป็นคนแบบเขาเอิ้นผิวหยังผิวไวต่อแดดบ่หน้าหนาวก็ผิวแห้งหน้าร้อนนี่ก็ร้อนแล้วก็แบบเป็นคนผิวบ่ชุ่มชื้นน่ะแหมพี่น้อง บ้านเฮาก็หลับกันสินอนหลับกันเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะมันก็ดึก แพทก็มาไล่ตอนนั้นเพิ่นนอนกันเบิดแล้ว <laughs> เขามาทักทายเป็นกำลังใจให้ เด้อจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณสำหรับกำลังใจเด้อค่ะเด้อน่ารักแฮง ตาหักตาหักจ้า จ้าขอบคุณจ้านอนหลับฝันดีเด้อค่ะเด้อ แพทก็มาทักทายกัน ขอบคุณค่ะคุณแพทพูดคุยน่ารักมากค่ะขอบคุณนะคะเด้อ จะหลับแล้วค่ะจ้านอนหลับฝันดีเด้อจ้าเด้อ <laughs> แพทก็มาตอนเด็กโพดสวัสดีจ้าน้องแพทคิดถึงนะคะสุขสันต์วันเกิดขอให้มีความสุข อย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงขอบคุณค่ะสาธุค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อขอให้พ่อนางกลับไปหาทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อเช่นกันจ้า วันเกิดตะคองกับบ่ได้ไปเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดบุญดอกนะเฮาอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ไปเฮ็ดงานล่ะพี่น้องพุ่นล่ะถ้าไปเฮ็ดที่เดียวตอนเฮากลับไทย กลับไทยค่อยไปเฮ็ดที่เดียวไปเฮ็ดบุญ เอ้าโตอีหยังล่ะยืนอยู่ข้างหลังนั่น <laughs> พากันย่างออกย่างเข้าไปหาแปรงฟันนอนเด้อลูกเด้อมื้ออื่นไปโรงเรียน เด็กน้อย ลูกแพท เพราะตอนนี้มันกำลังทุ่มหนึ่งแต่ปกติเขาก็สินอนประมาณ3 ทุ่มพุ่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ ให้มีความสุขพี่แพทย์น่ารักขอให้มีความสุขหลายๆเด้อจ้าคิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนาจ้าขอบคุณจ้าสาธุ สมพรปากเด้อจ้าเด้อคือกันเด้อจ้าเด้อขอให้พรนั่นกลับไปหาเด้อจ้าเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ อย่าเจ็บอย่าจนเนาะจ้าเนาะเฮงๆรวยๆถึงหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับแพททุกคนขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อจะมาเก็บเห็ดนำกันจ้ะ <laughs> ไม่มาสิได้มาเที่ยวหาแพทเนาะจ้ะเนาะมาเก็บเห็ดนำกัน <laughs> บ้านเฮาแพทได้ยินข่าวว่าถืกรางวัลที่หนึ่งกันหลายหลายถืกง่ายเนาะจ้ะเนาะสมัยซุมื้อนี้ สมัยแต่กี้น่ะนะโดนๆจะสิได้ยินข่าวว่ามีคนถืกเนาะซุมื้อนี้ถืกกันแบบ บ่แม่นทุกงวดเลยบ่จ้ะลอตเตอรี่นะ มาเด้อจ้ะผู้ใดยังบ่นอนมาคุยกันเนี่ยเอาดอกไม้มา สวยๆเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อยู่กับดอกไม้ ดอกอันนี้งามๆแพทละมัก สวัสดีจ้า หญิงจ้าสวัสดีจ้าน้องหญิงเรียกน้องดีกว่าเนาะไม่รู้ว่าเป็นพี่หรือเป็นน้อง หรือเป็นเพื่อนก็ไม่รู้ สวัสดีเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาทักทายกันเนาะจ้ะเนาะ มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันจ้ะ <laughs> จ้าเมืองไทยตี 1อยู่นี่ทุ่มหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ แพทนั่นล่ะแพทเองอ่ะล่ะบ่เบิ่งเวลามาไล่ อันเพราะว่าแพทมื้อนี้แพทออกไปข้างนอกเบิดมื้อ หนูอายุ34อ๋อจ้าแพทเรียกน้องได้เนาะจ้ะเนาะน้องหญิง โอ้เดี๋ยวหัวใจขอบคุณหลายๆสำหรับหัวใจเด้อจ้ะเด้อเดี๋ยวหาหัวใจพุ่นสุขสันต์วันเกิดค่ะสุขสมหวังทุก ประการค่ะขอบคุณค่ะสาธุเด้อจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ แพทก็มาพูดคุยกับแฟนคลับนี่ล่ะวันเกิดส่วนมากอันแพทเล่นเฟซแพทมีเฟซอยู่ด้วยจ้ะแต่ว่าอันโดนๆอันชาติหนึ่งแพทค่อยสิเข้าไปแบบไปเล่นน่ะแหม แพทบ่ค่อยเล่นเฟซแพทเปิดไว้อยู่แต่ว่าสิส่วนมากสิคุยทาง Messenger โดนๆแพทค่อยสิโพสต์เนาะจ้ะเนาะ อันมีแฟนคลับหลายๆคนอันขอเฟซบุ๊กแพทขอไปลางเทื่อก็บ่ได้แพทก็บ่ค่อยอันเคลื่อนไหวดอกจ้ะขอให้คุณแพท สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองเยอะๆเฮงๆรวยๆค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะเช่นกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ สมพรปากเด้อจ้ะเด้อ <laughs> บ้านเฮามื้อนี้หวยออกตัวละเนาะพี่น้องเนาะวันที่16ออกเลขตัวใดบุล่ะแพทก็บ่ฮู้ งวดนี้แพทบ่ได้แพทโดนๆแพทสิซื้อเทื่อหนึ่งดอกเลขก็ได้ปีหนึ่งสิเล่นอยู่ดอกจักสองเทื่อ แพทบ่ค่อยอันนี้นำปานใดนำอัน หวยนำเบอร์ สวัสดีคนนอนดึกเด้อจ้ะเด้อมาคุยกัน แพทก็บ่เบิ่งเวลาไล่ก็มาไล่ตอนนั้น แฟนคลับนอนกันเบิดแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮานี่เต็มที่ก็4 ทุ่มเนาะจ้ะเนาะคันว่ายังนอนดึกถ้าเป็นบ้านเฮาแม่นเนาะจ้ะเนาะตามที่ว่าแพทเคยอันแบบลางเทื่อกลับไปอยู่บ้านเนาะเวลาเฮากลับบ้านเพราะว่าบ้านเฮานี่สิตื่นเช้านอนเร็ว ละครไทยจบก็นอนแล้วเนาะละครไทยก็บ่แม่นจบจักทุ่มพี่น้อง56462โอ้ยนั่นถ้าแพทซื้อแพทก็ผิด ดีแล้วที่แพทบ่ซื้อ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงคนในครอบครัวร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่แพทจ้าขอบคุณจ้าเช่นกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณค่ะ ขอให้พ่อนั่นกลับไปหาเด้อเช่นกันเด้อค่ะเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกผู้ทุกคนจ้ะ คนเฮาบ่ได้หยังมากมายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนี่ยมันเป็นลาภอันประเสริฐเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีจ้าจากพิษณุโลกจ้าขอให้โชคดีเอาแพทย์อ่านบ่ทันขอบคุณเด้อจ้าเด้อแต่ว่าก็ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า อากาศแบบนี้ขึ้นฮอดบ้านเฮาแฮงพี่น้องเนาะ อากาศหนาวๆช่วงนี้กำลังเริ่มหนาวหิมะก็เริ่มสิมาแล้วบัดนี้ก็สิได้เฮ็ดถ่ายหิมะให้พี่น้องเบิ่งได้บัดปีหน้าพู้นก็สิได้เก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะปีหน้าช่วงประมาณเดือนกรกฎาเดือนสิงหาเห็ดค่อยสิออก อีกหลายเดือนเติบอยู่พี่น้องเอ้ย แพทก็สิได้ถ่ายหิมะแล้วให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ แต่ว่ามันมีอันเขาเจ้าว่ามันเห็ดนางฟ้ากำลังออกแต่ว่าอันมื้อนี้พอดีช่วงนี้แพทต้อง ยุ่งๆความจริงอาทิตย์นี้แพทว่าสิไปหาเลาะเบิ่งเห็ดบัดนี้นี่บ่ได้ไป สวัสดีค่ะน้องแพท ยายสงวนจ้าฝรั่งเศสจ้าหิมะตกแล้วจ้าหนาวหนาวจ้า อยู่เดนมาร์กก็เมื่อเช้าก็ไปปอยเหมือนกันค่ะเริ่มตกแล้วเหมือนกัน แต่ยังไม่หนาตกแล้วก็หายไป แต่ก็หนาวเหมือนกันค่ะดูแลสุขภาพด้วยเด้อค่ะเด้อ อยู่แถวไหนนอของฝรั่งเศสแพทเคยไปเที่ยวอยู่หลายที่แต่แพทจำไม่ได้แล้วว่า ที่ไหนมั่ง แพทเคยไปเช่าบ้านอยู่แถวที่มันทางนู้นมันจะมีทะเลเยอะๆที่มีหอยแมลงภู่เยอะๆอะค่ะ แพทเคยไปเช่าบ้านอยู่ตรงนู้นกันเพราะลูกเยอะเวลาไปไหนทีเนี่ยเช่าโรงแรมไม่ไหวต้องเช่าบ้าน <laughs> ถ้าเช่าโรงแรมนี่จ่ายไม่ไหว <laughs> ลูกเยอะ ต้องเช่าบ้านเป็นหลังค่ะ แต่มันดีอย่างเช่าบ้านเป็นหลังเราเอารถไปเองเงี้ยเราก็ขนแบบ ขนหม้อข้าวขนแบบเครื่องครัวเราไปทำกับข้าวกินได้เลยเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อเพราะเข้าร้านอาหารมันก็แพงเนาะเพราะลูกเราเยอะ มันก็ประหยัดไปอีกแบบนึง แพทก็ชอบด้วยทำกับข้าวแบบเราอยากกินอะไรก็ทำกินเอง นอกจากเนาะสะดวกสบายดี เพราะว่าลางเทื่อเราไปซื้อกินกับข้าวเราก็ มันก็เฮ็ดกินเองมันก็ดีกว่าเนาะจ้ะเนาะเราอยากกินแบบใดเราก็เฮ็ดเองแบบตามที่เราถนัด ขอตัวก่อนนะคะพี่แพท <coughs> ไลฟ์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะจ้าขอบคุณและ หลายๆจ้าขอบคุณเด้อค่ะเด้อจ้า นอนหลับฝันดีเด้อจ้าเด้อ มาทักทายซ้ำนี่ก็ดีใจแล้วล่ะจ้า คุยกันนิดๆหน่อยๆแพทก็สิคุยกันทักทายกันจักหน่อยเด้อแพทก็สิ ได้ไปนอนด้วยกันแหละพี่น้องว่ามื้ออื่นแพทต้องตื่นไปเฮ็ดงานแต่เช้า มื้ออื่นเฮ็ดงานแต่เช้าแล้วก็เฮ็ดงานอาทิตย์นี้จนฮอดวันเสาร์จากวันจันทร์ฮอดวันเสาร์วันเสาร์แพทเฮ็ดโอเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดฮอดวันเสาร์วันเสาร์ก็สิบ่โดนดอกประมาณจาก6 โมงฮอดประมาณ10 โมง11 โมงเนี่ยจ้ะ4-5 ชั่วโมงแล้วก็ หยุดงานเพราะมันเป็นช่วงคริสต์มาสเนาะจ้ะเนาะเขาก็หยุดให้จนฮอด จากวันที่23 23อย่าไปนับเพราะว่ามันเป็นวันหยุดเฮาอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะเสาร์อาทิตย์เฮาบ่ต้องนับจากวันที่24 24 25 26 27 28 24ฮอดวันที่27เพราะว่า28 29นี่แพทก็สิได้กลับไปเฮ็ดงานอีกคือกัน แล้วก็ หยุดไปอีก30 31จนมาฮอดวันที่1วันที่2กลับมาเฮ็ดงานอีก หยุดหลายมื้อเติบอยู่จ้ะ ช่วงคริสต์มาสจนมาฮอดปีใหม่เนาะจ้ะเนาะแต่ก็บ่ได้หยุดยาวเลยเพราะยังสิได้กลับไปเฮ็ดงานอีกอยู่จ้ะ แล้วก็หลังปีใหม่ก็ลุยงานกันยาวต่อบัดถ้างานยุ่งๆก็สิเฮ็ดโอ ทำเงินจ้ะพี่น้องสิได้กลับไปเที่ยวเมืองไทยปีนี้แพทมีแผนไว้แพทว่าสิกลับก่อน กลับผู้เดียวก่อนจัก2 อาทิตย์เพราะว่าแพทคิดฮอดแม่คิดฮอดแม่ย่าเฒ่าอยู่บ้านเพราะว่าปีนี้ที่แพทกลับแพทบ่ได้มีเวลาให้พวกเพิ่นหลายแม่จ้ะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็ถามก็คิดฮอดเฮาเนาะมาแต่ละเทื่อกว่าสิได้กลับก็เป็นปีจั่งซี้แหม บัดนี้ไปอยู่นำเลาแป๊บเดียวจั่งซี้ผู้เฒ่าแล้วเพิ่นก็เนาะเพิ่นก็คิดฮอด บัดนี้ปีนี้แพทก็เลยกะว่าสิกลับไปก่อนแฟนแพทกับลูกให้เพิ่นนำไปทีหลัง แล้วก็แพทก็สิกลับมาเฮ็ดงานก่อนแล้วก็ให้เพิ่นอยู่ต่ออีกอาทิตย์หนึ่งเพราะว่า holiday บ่ตรงกันแหมจ้ะ ตรงกันอยู่2 อาทิตย์แพทได้4 อาทิตย์แพทก็ไปอยู่กับผู้เฒ่าก่อนจัก2 อาทิตย์แล้วก็ อยู่กับแฟนกับลูกอีก2 อาทิตย์แล้วแพทก็สิบินกลับมาก่อนมาเฮ็ดงานแล้วเพิ่นค่อยบินกลับมากันทีหลังอีกต่อจากมาจากอาทิตย์ที่แพทสิกลับมาเนาะจ้ะเนาะ แพทก็สิไปอยู่กับผู้เฒ่า2 อาทิตย์เต็มๆ เก่งขยันของแพทจ้า <laughs> เฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ อยู่ซื่อก็บ่ได้แล้วเงินเราต้องเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะอยู่ไสก็เฮ็ดคือกันนั่นล่ะนะ งานอยู่ไสก็คือกันเบิด <laughs> บ่แม่นว่าแต่อยู่บ้านเรางานหนักอยู่นี่ก็งานหนัก คือกันเบิดนั่นล่ะจ้ะ ถ้างานสำบายก็สิเป็นอันเฮ็ดบัญชีเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่แต่ว่าเพิ่นก็ยังใช้อันคนที่เขาเจ้าเฮ็ดงานเกี่ยวกับบัญชีเขาเจ้าก็ยังใช้หัวสมองคือกันเนาะจ้ะเนาะแพทย์ว่ามันก็หนักไปคนละแบบเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่างานที่แพทย์เฮ็ดนี่มันหนักมันต้องใช้ร่างกาย แพ็คหมูเห็นไหมจ้ะว่าแพทอยู่โรงงานอันถ้าอยู่บ้านเฮาเขาเอิ้นโรงงานเชือดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแพทบ่ได้ไปเชือดหมูดอก ยายก็ทำงานเหมือนกันจ้า สู้ๆจ้ะ มีงานทำดีดีกว่าไม่มีงานทำเนาะจ้ะเนาะ เราทำเองใช้เองเรายังแบบภูมิใจ <laughs> เราจะใช้อะไรก็ได้เรื่องของเรา เพราะเรามีครอบครัวต้องรับผิดชอบ เพราะว่าเฮามีภาระต้องรับผิดชอบเฮ็ดงานเองใช้เองก็สำบายใจเนาะพี่น้องเนาะ คือแพทนี่ แพทส่งให้บ้านแพทก็ส่งแพทอยากส่งเท่าใดแพทก็ส่งผู้เฒ่ามีรายจ่ายส่ำใดสมมุติว่าเดือนใดเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื้อปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะแพทก็ส่งไปให้ผู้เฒ่า ตามใจเฮาแล้วแต่เฮาสิส่งส่ำใดว่าเงินเฮาเฮ็ดเองสินะจ๊ะ ลูกอยู่นี่ก็ลูกอยากกินหยังอยากได้หยังก็ซื้อให้เพราะว่าเงินเฮาเฮ็ดเองเนาะจ้ะเนาะ โตแพทเองคือกันแพทอยากได้หยังแพทก็ซื้ออยากกินหยังแพทก็ซื้อ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานเองเฮาบ่ต้องไปนั่ง ขอแฟนแบบเฮาบ่ต้องไปนั่งแบบเพิ่นเองก็ต้องมีลูกเพิ่นต้องรับผิดชอบเนาะจ้ะเนาะ หาเองใช้เองสะดวกสำบายใจ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เฮ็ดงานอีกอาทิตย์เดียวก็สิได้หยุดโอ้ยไคแน่อยู่พี่น้องหยุดก็สิไปหาถ่ายบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ คันหยุดตรงกับหิมะตกไผก็สิถ่ายหิมะให้พี่น้องเบิ่งคักๆแม่นจ้า <laughs> ถูกต้องที่สุดเนาะจ้ะเนาะ <laughs> สำบายใจดีกะดอ เฮ็ดเองอยากใช้เท่าใดใช้ไปเลยอยากซื้อหยังซื้อโอ้ย แพทนี่แพทตั้งแต่แพทมาอยู่นี่แพทบ่ได้วุ่นวายนำแพทเลยนำแฟนแพทเลยเรื่องเงิน หั้นแพทมาปึ๊บแพทก็ฟ้าวหางานเฮ็ดเลย เพราะว่าเรามีภาระทางบ้านเนาะจ้ะเนาะ อัน เราเฮ็ดบัตร นั่นบัตรแบบ บัตรเครดิตนั่นล่ะให้แพทใบหนึ่งแต่ว่าแพทก็ พอแพทมีเงินของเจ้าของแล้วแพทบ่เคยแตะของเราเลย ก็เก็บไว้จั่งซั้นล่ะเพื่อฉุกเฉิน แล้วก็พอแพทเอาลูกมาเราก็เฮ็ดบัตรมาให้เลยว่าเลาว่าเพื่อได้ซื้อใช้จ่ายให้ลูกแต่ว่าเราก็มีรายได้ของเราเราก็บ่ต้องไปยุ่งกับเลาเนาะจ้ะเนาะ ต่อไปนี้ก็สิได้ถ่ายหิมะให้พี่น้องเบิ่งแต่ว่าหยุดช่วงอันคริสต์มาสนี่แพทต้องไปตามล่าหาเห็ดอันเห็ดนางฟ้าเด้อพี่น้องเด้อ มีเอื้อยผู้หนึ่งในเฟซแพทบ่ได้โพสต์เฟซก็จริงแต่ว่าแพทก็สิเบิ่งอยู่นำหมู่นำพวกที่เขาเจ้าโพสต์แหมจ้ะมีเอื้อยผู้หนึ่งเลาโพสต์ลงป๊าดเห็ดอิหยังล่ะพี่น้องเห็ด เห็ดนางฟ้าเพิ่นเอิ้นเห็ดนางฟ้า ดอกพี่น้องเป็นกอจังซี้แหม แพทเห็นมื้อนั้นแพทเห็นแล้วโพสต์ลงแพทว่าเป็นกอจังซี้เลยนะพี่น้องแบบพี่จังซี้เลยแบบใหญ่ๆเลยแหมเห็ดนางฟ้า แต่ว่าสีนี่ดอกนี่คือเห็ดนางฟ้าอยู่แต่เพียงแค่ว่ามันใหญ่กว่ากันมันแผ่ออกจังซี้เลยแหม แพทส่งข้อความไปถามเราแพทว่าพี่ไปเก็บมาจากไหนบอกแพทหน่อยแพทอยากจะเก็บทำคลิปให้แฟนคลับดู แพทเก็บแล้วให้พี่ก็ได้ แพทไม่เอาแพทวางสีเนาะแต่ขอให้แพทได้เก็บทำคลิปให้แฟนคลับแพทดู อันพี่แล้วเพิ่นคนไต่เนาะเราก็เลยว่าอัน แฟนพี่ไปเก็บมาเพิ่นว่าเพิ่นก็ผู้ลางคนเพิ่นก็สิบ่อยากบอกเฮาเนาะเฮาก็เข้าใจเพิ่นก็เลยว่าอ๋อเหรอพี่จ้าไม่เป็นไรจ้าก็เลยว่า แต่ถ้ามีมันขึ้นเยอะๆก็บอกแพทหน่อยนะแพทจะทำคลิปแพทบอกงี้แพทก็เลยบอกเล่าเพิ่นก็เลยว่าอันเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าแฟนเพิ่นเก็บมาแต่ไสเพิ่นว่า บัดนี้บางอาทิตย์นี่แหละบ่กี่มื้อมานี่เห็นแล้วโพสต์อีก แล้วโพสต์ขายเห็ดอันนั้นล่ะจ้ะแพทก็เลยว่าแสดงว่ามันขึ้นมันยังมีหลายอยู่ แพทก็เลยว่าอยากสิลองไปย่างเลาะหาเบิ่งก็ซุ่มไปจั่งซั้นล่ะจ้ะว่ามันสิขึ้นอยู่ทางใดก็บ่ฮู้แต่ว่ามันก็อยู่ในป่านั่นล่ะแพทก็ว่าสิซุ่มย่างไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เพื่อไปพ้อเฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องพู้นเป็นกอๆเห็นแล้วโพสต์ลงนะอู้ยบานขึ้นจั่งซี้ แบบงามแรงพี่น้องเอ้ย คือสิอ้วรั่วอยู่แพทว่าคือสิแบบเก็บมันเลย <laughs> ก้อนหนึ่งนี่เต็มกระตาแพทแท้ <laughs> แพทเห็นแล้วแพทป๊าดแพทว่า พอเห็นในทันทีเลยอันส่ง Messenger หาเพิ่นเลย ถาม แต่ว่าเพิ่นว่าแฟนเพิ่นเป็นคนหาเพิ่นน่ะมันสิแม่นอยู่ดอกจ้ะเพราะว่าฝรั่งเขาคันฝรั่งบางคนเขากินเขาก็สิฮู้เห็ดเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าแพทเบิ่งในหนังสือเห็ดตัวนี้กินได้อยู่จ้ะที่เพิ่นเอิ้นว่าเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมบ่บ้านเฮาเอิ้นเห็ดนางลมแม่นบ่พี่น้อง สิแม่นล่ะมันกินได้อยู่ แพทซื้อหนังสือใหม่มาอีกเล่มหนึ่งแพทซื้อมา บัดนี้ เขาไปเห็นแล้วป๊าดเห็ดมันก็กินได้หลายอยู่ตัวนี้เนาะเห็ดที่แพทว่ากินบ่ได้บ่ได้นะในหนังสือเขาบอกว่ากินได้เบิดเลย เห็ดที่อยู่หลังบ้านแพทนี่ที่ว่าแพทอีหยังเห็ดเหลืองๆเห็ดเขาไข่เห็ดแหล่ๆเห็ดม่วงๆที่แพท เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแพทว่าอันบ่กล้ากินน่ะแหมจ้ะ กินได้เบิดเลยพี่น้อง ในหนังสือเขาบอกดอกว่าแต่ว่าเฮาก็ต้องระวังแน่เนาะเพื่อมันบ่ถือกะโหลกเฮากินแล้วเพื่อเฮาเมาจังซี้แหมพี่น้อง คือก็เห็ดขอนสนน่ะแพทเมา แต่ว่าตอนนั้นที่แพทเก็บมากินน่ะปีกายน่ะแพทบ่ได้ต้มก่อน มันก็เลยแพทเลยอันเจ็บท้อง เขาเจ้าว่าให้ต้มน้ำถิ่มก่อนแล้วค่อยเอามาปรุงอาหารแหมจ้ะบัดนี้แพทเพิ่นบ่ได้ต้มถิ่มก่อนแพทนึกว่ามันสิคือเห็ดอันเห็ดผึ้ง หวานเฮาเนาะจ้ะเนาะ เห็ดผึ้งหวานมันบ่ต้องต้มแหม มันแกงได้เลยผัดได้เลยจังซี้แหมเนาะจ้ะเนาะ แนวเห็ดอันนี้มันก็คือว่าล่ะเห็ดมันคนละแบบเนาะ วิธีปรุงมันก็วิธีการอันเฮ็ด กินมันก็สิบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ จักทุ่มละพี่น้อง สิทุ่ม อยู่นี่ใกล้สิทุ่ม ทุ่ม 18 นาทีแล้ว คือสินอนกันเบิดละเนาะพี่น้องเนาะ แพทก็สิขอโตไปนอนคือกันแหละพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณสำหรับคำอวยพรทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเด้อ แพทก็มาทักทายซื่อๆดอกจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ แพทก็สิไปนอนแล้วล่ะจ้ะ เตรียมโตไปนอน มื้ออื่นสิได้ไปเฮ็ดงานเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ